เอานอนลูกนอน นอนลูกนอน นอนเร็ว เร็ว เร็ว อุ้ย พี่มาลินนอนเร็ว เหลือแต่แมรี่คนสวย เอา นอนสลาหลับตายายสิกล่อม นอนอูแก้ว นอนแล้วลูกอย่ากวน นอนบ่หลับละแมวเป่ากัดก้น ลูกอย่าอ่อนแอวแม่เด้อคำ แม่ไปไฮ่สิปิ้งไก่มาหา แม่ไปนาสิปิ้งปลามาป้อน ให้นอน นอน นอนซะเด้อ นอนซะเด้อ เด้อหล่า หลับตายายสิกล่อม นอนซะเด้อลูกแก้ว นอนแล้ว แม่นอย่ากวน ลูกคำเอ้ย นอนซะลูกนอนซะ นอน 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 เราต้องนอนพักผ่อนร่างกาย นอนหลับกันให้สบาย เด็กหญิงชายต้องนอนหัวค่ำ 6 โมงเช้าแล้วเราตื่น โมงเช้าแล้วเราตื่น ทุกวันคืนเป็นประจำ นอน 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 หลับตานะ อย่าอ้อนแม่เอ๋ย ขอให้ลูกจงนอนพักผ่อนกาย ลูกอย่าได้วุ่นวาย นอน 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 น น นอน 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 หลับตาเสียเลยลูกหล้าคำแพง เดี๋ยวหมดแรง เติบโตช้าเด้อเด็กน้อย นอนซาเด้อ ยายสิกล่อมให้หลับไวๆ เจ้าอย่าฮ้องไห้ จงนอนซาเด้อ